ของใหม่เปิดตัวทุกคน Smart โอ้ยเดี๋ยว smart watch นะทุกคน
เราก็เอาก้าวไกล
ซึ่งก็ประมาณนี้นะทุกคน นี่ ซึ่งนาฬิกาก็อยู่ที่ผมแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันทำอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวผมขอเก็บอันนี้ก่อนปุ๊บนี่กล่องหายไปแล้วไปอยู่บนนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็มาใช้กันนะทุกคน แล้วก็สามารถวันนี้เนี่ยซื้อมาประมาณ เจ็ดสิบสามบาทนะ ใช้งานเอาอะไรไม่ได้เลยนะทุกคน คือได้ก็เปิดดูนาฬิกาแบบนี้นะ เดี๋ยวมันไม่โฟกัสเดี๋ยว คือมัน มันไม่ค่อยโฟกัสนะเครื่องผม นี่ครับมันจะเป็นนาฬิกา smart watch แบบนี้นะ เมื่อกี้มันยังโฟกัสอยู่เลยเดี๋ยว โฟกัสดีเลย นี่ครับมันก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆนะทุกคนเดี๋ยวมันก็โฟกัสเองแหละ คือมันโฟกัสอะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมลองเช็คกล้องดู แล้วมันก็ยังไม่โฟกัสเหมือนเดิมนะ ว่าเปิดแสงดีกว่านะทุกคนแล้วก็ ปรับแสงให้ โอ้ยเดี๋ยว อะดูแบบนี้ก็แล้วกันพอเห็นอยู่ เนี่ย คือจะเป็นนาฬิกา smart watch ที่ ไม่ค่อยจะมีฟีเจอร์อะไรมากมายขนาดนั้นนะ เนี่ยมันก็จะมีแบบแค่ ตัวนาฬิกาใช่ไหมแล้วก็ดูเบ็ดนะ ทีนี้นับก้าวเดิน นับ ชีพจรแถมชีพจรเนี่ย มันสามารถวัดในอากาศได้ดู คิดดูมันสามารถวัดในอากาศได้ แล้วพอวัดเสร็จเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ เห็นไหมมันขึ้นเจ็ดสิบหกเลยนะ คือทั้งๆที่เราไม่ได้แปะกับโทรศัพท์อยู่แล้วนะ โอ้ยโฟกัส ซึ่ง ก็จะมีหลายอย่างเลยก็คือ เอ่อ โหมดสปอร์ต เดี๋ยวไม่ได้ยินแน่นอนเลย พูดตั้งนานไม่ได้ยินแน่นอนเลย นี่ครับมีโหมดสปอร์ต ก็จะเป็นแบบ ถ้าสมมติเราแบบวิ่งหรือเดินอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะนับก้าวเดินแล้วใช่ไหมทีนี้มันก็จะบอกว่า เราลดไปกี่แคลกี่แคลอะไรแบบนี้นะ แล้วก็จะมี message ที่ถ้าสมมติมีใครส่งอะไรเข้ามามันก็จะแจ้งเตือนทางนี้นะ แล้วก็จะมี music ที่ถ้าสมมติต่อกับบลูทูธแล้วใช่ไหมให้เรา สามารถเปลี่ยนแบบเปลี่ยนคลิปได้ แล้วก็สามารถ stop อะไรแบบนี้ได้ เดี๋ยวกลับก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนาฬิกานี้ touch screen ไม่ได้นะ เดี๋ยวผมทัชให้ดูเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูการตั้งค่ากันนะ ก็จะมีโหมด sleep สภาพอากาศคาเมราแล้วก็ ค้นหาโทรศัพท์ reset แล้วก็ คิว อาร์ code นะ ซึ่งก็จะเป็นแบบแอปนะทุกคน ซึ่งสแกนไม่ได้หรอกเพราะว่ามัน คือทุกคนก็เห็นอยู่นะทุกคนว่า ภาพมันแบบสว่างมากนะทุกคน แล้วก็อันนี้คือปิดเครื่องนะทุกคน ก็จะมีหมายเลขรุ่นนะ ใครจะไปดูออกวะ เดี๋ยว สามารถเปลี่ยนวอลเปเปอร์ได้นะทุกคน นี่ วอลเปเปอร์แมวดำ อันนี้ตั้งเองนะทุกคน สามารถไปตั้งได้ใน แอป FitPro เลยนะทุกคน แอป FitPro นะ จำไว้แอป FitPro มันจะเป็นรูปแบบ รูปฟ้าๆเขียวๆอะไรแบบนี้นะทุกคน แล้วมันจะมีตัว F อยู่อะเออ ก็ไปเชื่อมต่อให้ ให้ได้ซะแล้วทีนี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนวอลเปเปอร์ได้เลย จบแค่นี้ คลิปนี้มีแค่ห้านาที ห้านาทีนะเนี่ย อีครบห้านาทีแล้วเนี่ย สามสองหนึ่ง เนี่ยครบห้านาทีแล้ว ซึ่ง ไอนาฬิกานี้เนี่ย ผมก็ใช้ไปโรงเรียนตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะ ซึ่งใช้ไปโรงเรียนเมื่อกี้เพื่อนบอกว่า มันเล่นเกมไม่ได้เหรอ มันเล่นเกมไม่ได้เหรอ ใช่ มันเล่นเกมไม่ได้นะคุณ คือมันมีแค่นี้จริงๆ มันได้แค่เปรียบวอลเปเปอร์ไปมาแล้วก็ สามารถแบบนับก้าวเดินได้วัด พี พี เอ็ม ได้ สปอร์ต แล้วก็ message music อะไรต่างๆนะ มันได้แค่นี้จริงๆ คือ อยากได้แบบ นาฬิกา smart watch ที่มันสามารถโหลดแบบ โหลดแอปได้ โหลดเกมได้อะทุกคน ไม่ใช่แบบนี้แบบนี้มันไม่ค่อยจะได้นะทุกคน ถ้าสมมติมันเล่นเกมได้นิดหน่อยเนี่ยก็พอได้นะคุณ พอใช้ได้อะ แต่นี่เล่นเกมไม่ได้ ซึ่ง เกลียด โอ้ให้คะแนนอยู่ที่ เอ่อ เจ็ดก็แล้วกันนะทุกคน อีกสองคะแนนกับอีกหนึ่งคะแนนเนี่ย ซึ่ง สองคะแนนเนี่ยจะเป็น แอปโหลดแอปโหลดเกมได้ แล้วถ้าสมมติมันมีเกมแถมมาให้ในตัวเนี้ยผมก็จะเพิ่มเป็นสามคะแนนไปเลยนะทุกคน ซึ่งก็จะได้ทิปเต็มสิบไปเลยนะ ก็บ๊ายบาย ซึ่งก็จะมีแบบวิธีใช้ของมันด้วยนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวผมจะถอดให้มันถอดให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวดูนะ เนี่ยมันต้องถอดแบบ ถอดตรงเนี้ยนะทุกคน เดี๋ยวต้องถอดตรงนี้ จริงๆถ้าสมมติตอนแกะรอบแรกเนี่ยมันก็จะ เป็นแบบเหมือนหัวชาร์จอะ เดี๋ยวผมแกะแกะให้เสร็จก่อนนะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลัง มาทุกคนแกะเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นหัวปลั๊กแบบนี้นะทุกคน ให้เรา เอ่อเอาหัวชาร์จ สักอันหนึ่งมาสมมติผมเอาอันนี้ ใช่ไหม เอือ ถอดไม่ออกแล้วทีนี้เนี่ย ให้ดูตรงไอหัวชาร์จนะทุกคน ถ้าสมมติมันมีสีอะไรแบบนี้ใช่ไหม ให้เอาขั้วที่มีขั้วแบบเหล็กตรงนี้เนี่ยให้ หันเข้าหา หัวชาร์จหัวชาร์จสีขาวๆตรงเนี้ย ให้หันเข้าหานะถ้าสมมติใส่ผิดด้านเนี่ยมันจะชาร์จไม่เข้านะ จะเสียบให้ดู อ่ะ ถ้าสมมติใส่ถูกนะมันต้องเป็นสีขาวแบบนี้นะทีนี้ก็ขั้วแบบนี้นะ แล้วถ้าสมมติเสียบนี้มันก็จะติด ใช่ไหมเอ่ย ทีนี้มันก็จะติดนะทุกคนทีนี้มันก็จะชาร์จไป เนาะ ก็ถอดออกมาดีกว่านะ แบตเต็มเลย ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ ซื้อมาเล่นๆเฉยๆซื้อมาใช้